แตกไปแตกไป ทำอะไรทำอะไรเห็นไหมไม่ ไม่ต้องหรอกครับเราไม่ต้องไปเล่นหรอก โรเจอร์ อี เอ็กซ์ ใหม่อ่ะเออ ตัวนี้ก็พอ
ดีจ้าวันนี้นะครับ ซึ่งอย่างที่ทุกคนทราบครับ ตอนนี้มันมีเอ่อตู้กาชานะครับสำหรับ โรเจอร์นะครับโรเจอร์ อี เอ็กซ์ ตัวใหม่นะ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวโรเจอร์เหมือนกันครับ แต่เป็นโรเจอร์เวอร์ชั่น วิ่งช้าครับ low speed ครับ โรเจอร์ low speed กับสามเหรียญไคโดปลอมของเขานะครับ เซตเดิมเลยครับสามเหรียญไคโดปลอมนี่ยังไม่เพิ่ม attack นะ แล้วก็ โรเจอร์ low speed นะครับก็ลองไปดูในเกมกันนะว่าจะเป็นยังไงนะ ส่วนคลิปแรกครับ มันจะเป็นคลิปที่ผมตัดมาจากใน stream นะ โอเคครับไปดูเกมแรกกัน
เจอเจอเจอขอนะเพื่อนนะขอนะ ป่าได้ไหม เอ้า ป่าได้ไหมหมื่นเก้า แตกไปแตกไปโอ้โห ไม่ต้องหรอกครับเราไม่ต้องไปเล่นหรอก โรเจอร์ อี เอ็กซ์ ใหม่อ่ะเออ ตัวนี้ก็พอ โรเจอร์เก่าก็พอครับ ป่าไปหมื่น อ๋อ โรเจอร์มาว่ะ ไม่มีใครกันธงเลยหรอ ดึงดิลูก ทำอะไรทำอะไรเห็นไหมไม่ต้องเล่นหรอกครับโรเจอร์ โรเจอร์ใหม่อ่ะเล่นโรเจอร์เก่าดีกว่าเออโรเจอร์เก่าก็เก่ง ไอแมงมุมตัวนั้น โอ้ยกูโดนกูโดนกูโดนเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับนี่ ขอเด้อ ขอเด้อโอเค หนูจะเป็นเด็กดีอย่ายุ่งกับหนูเลย อย่ายุ่งกับหนูเลย เฮ้ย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  เฮ้ยเพื่อน เพื่อนไปกันหน่อยโอ้โห เพื่อนไปกันหน่อยเพื่อน ตอนนี้เราแย่แล้วโอ้ยห้าธงเลยเหรอวะ เกินไปเป้า ดึง ทันตัวเนี่ยทันตัวเนี่ยสองโอ้ยทันด้วย อืมปาดเข้าหน้าไปสามหมื่นเก้า แรงนะเว้ยดูดิ แรงนะทำเป็นเล่นนะครับโอ้ยตัวนี้มันก็น่าเกลียด เจอเจอกัน ไม่ต้องชาร์จไม่ต้องชาร์จกับอ้วนหนี อืมโดนไปสามหมื่น โอ้ยกูโดนแล้วกูโดนแล้วกูยืนมอบเลยไหมเนี่ย เนาะใครดึงเนี่ย ดึงทำไม ดึงทำไม อืมป่าไปตัวหนึ่งหกหมื่นแรงปะ อู้กูโดนอีกแล้วว่า อืม ตายไปหนู อุ้ย ปาดหน้าสั่นไปทีหนึ่ง ผมทำดีสุดแล้วครับ เกมนี้ผมทำดีสุดแล้ว มันยังเล่นได้นะเว้ยแล้วก็แอบ spoil หน่อยนะครับช่วงนี้ผมก็กำลังจะทำคลิปในตัวนี้แหละ กำลังจะทำคลิปโรเจอร์ โรเจอร์ร่างเก่านั่นแหละครับ คือถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้ผมผมจะทำคลิปหนึ่งออกมาใช่ไหมเป็นคลิป หนวดขาวใช่ไหมครับ หนวดขาวคนจนนะเพราะว่าผมไม่มีหนวดขาว อี เอ็กซ์ ไง ผมฆ่าไปเก้าตัวเลยนะเว้ยเกมเนี้ยฆ่าเยอะมากนะครับดูดิ ฆ่าเก้าตัวนะเว้ย
ไปครับเกมที่สองกันนะครับป่ะ เปิดมาดึงธงเหมือนเดิมนะครับเอาแต้มนะ แต่แต้มเราน้อยนะปาดไปทีหนึ่งหน้าสั่นนะครับโอ้โห เห็นตัวแบบนี้ถึงแม้มันจะ low speed นะครับ แต่หน้า วืดไปดอกนะครับไม่เป็นไร คือเกมที่ผมเอามาทั้งสามเกมวันนี้ ผมเล่นโรเจอร์นี่คือแบบค่าค่าเยอะทั้งสามเกมเลยนะครับแล้วก็ อย่าไปหมิ่นมันอย่าไปดูถูกดูแคลมันนะครับโรเจอร์ โรเจอร์เวอร์ชันนะครับเวอร์ชัน low speed นะครับ เพราะว่าตัวมันเก่งเว้ยเห็นอย่างเงี้ยตัวมันเก่งนะครับแต่แอบเล่นยากนิดนึง แต่ในเรื่องของ damage เนี่ยยังเป็นหนึ่งในตัวที่ทำ damage ได้จัดจ้านมากนะครับสำหรับโรเจอร์ อี เอ็กซ์ เก่านะหรือว่า low speed นะครับเก็บนิกาไปได้นะครับ โอเด้งโอเคโอเด้งตายแล้วครับ เอาโดนสายฟ้ากระทืบพื้นนะลูก กระทืบพื้นนะเออกูตายก็ได้กูยอมไม่ได้วะ ส่วนโรเจอร์ใหม่ ผมพูดตามตรงนะเก่งมากครับ โรเจอร์ใหม่โรเจอร์เย็กใหม่เก่งมากครับแล้วแบบโอ้โห ที่ปัญหาผมว่าปัญหาสำคัญสำหรับโรเจอร์ใหม่จริงๆนะเว้ย skill มันอะ คือมันหลบ damage ได้ใช่ไหมแล้วมันก็ มีซีซีค่อนข้างหนานะเว้ย มันเป็นตัวที่มีซีซีค่อนข้างหนานะแถมดึงธงไม่สนศัตรูด้วยนะครับ วิ่งไวต่างหากค่อนข้างที่แบบ ปั่นป่วนมากนะครับอืมปั่นป่วนมากนะ ยังไงยังไงเอสยังไงเอสนะฮะจะฆ่าพ่อเหรอฮะฮะ จะเอาวอจะเอาวอจะเอาวอกบหน้าสั่นทีนึง แฮกเกอร์หกแฮกเกอร์นี่ผม ผมเกลียดมากนะอันนี้พูดตรงๆนะผมเกลียดมากแล้วเกลียดมากโดนไปหมื่นหมื่นหกเกือบเจ็ดนะเกือบหมื่นเจ็ดนะครับตีตีโอ้โห อย่าให้มัน summon ในนี่นะครับ ขอร้องโอ้กูโดนละ มัน summon แคคเกอร์มาครับ เอือเอือแคคเกอร์วอริเออร์ ใครได้ดูอนิเมะวันพีซไหมครับ มันมีฉากไอ้นี่แล้วนะที่แบบคุซันเดี๋ยวผมแปะเอ้ยแปะไม่ได้กลัวกลัวโดนลิขสิทธิ์อ่ะ เดี๋ยวผมแปะเป็นรูปนิ่งให้แล้วกันนะครับตอนแรกว่าจะแปะเป็นคลิปแต่กลัวโดนลิขสิทธิ์อะครับ ที่แบบแคคเกอร์มันไปสู้กับเอ่อคุซันนะครับโดนคุซังทีเดียวโอ้โห แค่เดินผ่านอะ ลูฟี่กูแม่งสู้แทบตาย อืมโอ้เด้งตีธรรมดาก็พอนะครับโอเคเกมที่สอง ปาดไปทีหนึ่งโอ้โหสองหมื่นเก้า สี่วิสุดท้ายทันไหมเนี่ย โอ้โหทำดีนะ ผมทำดีสุดแล้วอะเกมที่สองแพ้ไปนะ ไม่เป็นไรนะครับ ค่าเยอะอยู่นะเกมนี้ผมว่าผมค่าเยอะอยู่นะครับ หลักการเล่นก็คล้ายๆคล้ายๆเดิมเลยครับคล้ายๆโอ้ค่าไปหกตัวเยอะนะ คล้ายๆพวก ตัวรอจังหวะสองทั่วไปเลยครับอย่างแชงฟ้า แชงเขียวก็เล่นจังหวะสองได้นะแต่เราไม่อันนี้ต้องพูดตามตรงนะครับว่า เราจะไปบวกกับเขาตรงๆค่อนข้างยากนะสำหรับ สำหรับโรเจอร์ อี เอ็กซ์ นะครับ ถามว่าทำได้ไหมมันก็ทำได้แหละแต่ผมไม่แนะนำเฉยๆนะโอ้โหปาดทีหน้าสั่นตายหมดแหละ มันแรงจริงๆนะ อันนี้น่าจะว่าว <laughs> skill หมดแล้วก็ต้องหนีนะครับ step เดิมครับ มากลับมาเติมเกจให้เต็มแล้วก็ระหว่างรอ cooldown นะ ตอนนี้ cooldown skill หนึ่งมาแล้วนะครับปาดหน้าไปทีหนึ่งผมไม่ตาย จะแวบเติมเกจครับ <laughs> จะแวบเติมเกจนะผมว่า เหรียญตัวเนี้ยสามไคโดครับอืมสามไคโดผมว่า กับโรเจอร์ตัวเนี้ยผมว่าค่อนข้างที่จะ support กันได้ดีนะเว้ยเพราะว่าสามไคโดมันจะ มันจะ boost skill หนึ่งเว้ย ซึ่งตัวโรเจอร์ผมมองว่า skill หนึ่งอะ ดีกว่า skill สองนะ เพราะด้วยความที่ว่ามันต้องโจมตีระยะไกลครับแต่ระยะใกล้ก็ ทำได้นะทำได้นะครับ แต่มันยากนิดนึง แตกไปนิดอะ มันมันเล่นได้ครับ แต่ยากนิดนึง เรารอแบบจังหวะแล้วรอปาด skill หนึ่งดีกว่า เนี่ยเห็นปะแรงนะเว้ย เกือบห้าหมื่นเลยนะครับ แรงมากนะ ตีธรรมดาพอ ตีธรรมดาพอ ติด stun ด้วย ตีธรรมดาก็พอ โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเด้งลูก โอเด้งลูก ไม่เอานะ ไม่เอานะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเค เดี๋ยวเก็บเลือดหน่อยนะครับ ตอนนี้ธงเรานำสี่ต่อหนึ่งนะ อืมโอเด้งโอเด้งยังไง โอ้โห โอเด้งนี่ไปหมดนะ หนวดขาวโรเจอร์นะ เตรียมตัวตายนะโอเด้งนะ โปะเข้าหน้าให้เอ้ย เหมือนฉากใน อันนี้ปะ ที่ ที่โอเด้งเจอกับโรเจอร์ครั้งแรกครับ ใช่ปะเหมือนเลยนะเว้ยที่โอเด้งมันแบบ พยายามใช้ท่าใส่โรเจอร์ แล้วโดนโรเจอร์ปาดมันโอ้โห ตายตัวหนึ่งนะครับ โดนโรเจอร์ปาดทีไปคนละโลกอ่ะ เดี๋ยวแปะให้ดูแล้วกัน แต่ไม่รู้จะโดนลิขสิทธิ์เปล่า เดี๋ยวแปะสัก สามวินะครับ อืมโดนปาดอีกทีนึงอ๋อ stun อย่าทำเลย อย่าทำเลยหนวดขาวขอร้องละขอร้องละ ขอร้องละเออ เออ ตีกูไป กูล้มแล้วที โหตรงกลางมันเกือบแล้วนะ ปาดเข้าหน้าให้ ปาดเข้าหน้าให้ ต้อง def ตรงกลางกันนะครับ เหลือสิบวิสุดท้ายนะครับ เราจะไม่ดึงอะไรทั้งนั้นนะ ผมจะ def นะครับ เพื่อนจะไปก็ไปครับ สอง อืมปาดก่อนจบ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะ อย่างที่ผมบอกเลยครับ ตัวเนี้ยผมว่ามันเป็นตัวที่ทำ damage ระยะสอง ไกลมากนะ ไกลไกลพอสมควรเลย แล้วก็ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ยังแรงเหมือนเดิม เล่นได้ครับ แต่ต้องระวังในเรื่องของ ระยะแล้วก็ ซี ซี นิดนึงนะครับ วันนี้ก็ประมาณเท่านี้นะ วิบอย ซื้อขายดีปลอดภัยกับแอดบิวรับกลางใน rate ราคาถูกถูก ขอแนะนำกลุ่มพูดคุยซื้อขายเกม One Piece Bounty Rush ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ